วันนี้วันดีสีประเสริฐเลิศล้นข้าพเจ้าจะขอเบิกบายสี อันคณะกรรมการวัดโนมประชาสรรค์โดยมีท่านพระครูสุธรรมพานพระอาจารย์แจ้พร้อมด้วยคณะกรรมการอัญเชิญบายสีมาสถิตก็พร้อมทวนควรแก่มงคลพิธีทำขวัญกฐินซึ่งโบ ราณ และจะได้จุดเทียนชัยอัคคีไว้เป็นเครื่องชูเชิดงามวิไลเลิศสง่าสี จะได้ส่งแว่นเทียนเวียนไปให้ครบ3รอบตามระบอบประเพณี และภาวนาว่าชัยยะและภาวนาว่าชัยยะชัยยะนะจ๊ะอย่าเผลอปากไปท่องนะจ๊ะ ยังใช้ได้ ก๊อฟลูก
ค่ะ
มีแหล่อะไรเพราะๆไหม หรือร้องเป็นเพลงลูกทุ่งให้เพราะว่านี่น้องก๊อฟ 4S นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ศิลปินจากค่าย 4S วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันร้องเพลงเอาเพลงเพราะๆเลยลูกเราเป็นนักร้องเดี๋ยวเรื่องแหล่อาจารย์แหล่เองลูก
ได้เลยค่ะ แต่หนูจะร้องเป็นผลงานเพลงเพลงรักเพลงคิดถึงให้ฟังนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะน้องก๊อฟ 4S Thailand นะคะถ้าใครเคยฟังหรือว่ามีใครพอจะจำหนูได้บ้างไหมคะที่ร้องเพลงใต้ต้นกล้วยใส่แว่นนะคะ
นะใช่ไหมล่ะ
คลิป3 ล้านวิวเลยนะคะ
นี่ ฉันนะคิดว่าแกนะเป็นคน
ไม่ใช่พี่คนเดียวค่ะ
เอาทำไม
ในคอมเมนต์นี่เสียดายจังเลยเนาะพรสวรรค์มีแต่ตาบอดซะแล้วถ้าไม่ยิ้มนี่เขาคิดว่าตาบอดจริงๆเลยนะคะ
น้องก๊อฟ 4S จากค่ายไปปรบมือดังๆให้น้องก๊อฟหน่อยครับวันนี้ตัวเป็นๆเคยเห็นแต่ร้องในทีวีใน YouTube ในทูมูฟอ่ะ
ค่ะ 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 ฮะ
ในทูมูฟ
ถูกยูทูบ
YouTube
แม่มาเป็น10ใช่นะ เอาเป็นเพลงกันแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเวียนเทียนกันไปเรื่อยๆนะครับฟังเพลงกันไปเรื่อยๆ
ฝากรักลมพามาหาพี่ ทาแป้งเรามาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าว อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุยแม้มีสาวใดมาคุยบอกพี่ว่ามี แฟนแล้ว ฝากเสียงเพลงซึ้ง มาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที รักเรานี้รวนรำคำวอน จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่ อนฝากใจไปอยู่ใต้ หมอนให้พี่กอดนอน แทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำครวญคำรัก เนื้อตึงตึง หลับฝันมันหนาวเหมือนคนกอดนอนกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดเบายามลมมันหยอกมันเย้า ใจเศร้าอย่าล้นลอย ฝากรัก ลมพามาหาพี่ ถ้าแม่รอมาเป็นปี โปรดไว้พี่แก้มสาวเท้า หน่อย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
นักร้องเสียงเด็ดจากเมืองกำแพงเพชรน้องก๊อฟโฟเอสนักแหล่นักร้องเมืองห้วยชัย
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องก๊อฟโฟเอสครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาอีกลูกเพราะเวียนเทียน 3 รอบนุ่นลูก
อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าหนูแหล่ไม่ได้เดี๋ยวหนูจะลองร้องสี่กษัตริย์ก็ได้ค่ะ
เอา สี่กษัตริย์เอา6 กษัตริย์ไปได้หรือ
สี่ก็พอ
เพื่อพระเจ้าคุณสนใจ
ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ
เอาเลยจ้าอนุญาต
จะกล่าวถึงองค์สี่ กษัตริย์ตราออกจากธาดา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า
เขาเดิน ดง
นั่งลำได้นะจ๊ะ
พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มวง พอชาลีชมนางมัทรีนะแม่กัน ยาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามเสด็จ ยพระสามีเดินจรดีมาในไพร ที่พาก่อนเอ่ยก็อ่อนอับนะว่าเย็นเย็นเย็นระเย็นเย็นเย็นระยะ ลงไรไร ฉันมีน้อยน้อยน้ำมันก่อยกิ่งไม้ร้องรำที่ไร อยู่บนยอดยางมาหวนพระไทย ให้มีราคาคิดถึงนะถึงสุรางที่เคยเรียกสอน เอ่ยแจ้วแจ้วแววเสียงสนอ สำเนียง ชนีวอนเรียกหัวโวยโวยสำโอยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนเอ่ยว่ารำที่ใด ร้องเรียกหัวโวยว่าผัวโวยทำไมนะถึงไม่โหยให้เมียชื่นใจ ว่าเล่าลิงช้างนะก็ตึงเตอตึงนะตึงนะก็ตึงนะก็ตึงเตอตึงนะก็ตึงนะก็ตึงนะเอาบางลิงลมนะบางก็ลอยกลิ้งกลมตามลมมาประพายมาจับตะโกยตึงนะก็ตึงนะตึงนะก็ตึงเตอตึงนะก็ตึงเตอตึงเออเออเออนะก็ตึงเอยตะเกียกนักกาย แล้วหอกหายละเห็นลอยเหมือนเราทั้งสี่นะก็ตึงเติงนะนะก็ตึงนะก็ตึงเติงนะก็ตึงนะก็ตึง มาเดินไพร ไม่เห็นจะมีใครละเข้ามาติดตามต้อย เป็นเวรมาซ้ำหรือนะเป็นกรรมนะก็ตึงมาปล่อยสักให้เลื่อนรอย
ก๊อฟ
จากภาระโอ้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
พระครู ท่านพระครูสุธรรมภาพระอาจารย์แจ้ให้แบงค์พันเนี้ยได้ทุกปีเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่เนาะ
เดี๋ยวหนูมาอีกนะคะ
ขอให้พระอาจารย์เจริญในชีวิต
มาสีเอ๋ยนกสาริกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟัง ว่าสา ริกา ที่นอกวัง มันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ที่พาก่อนเอ๋ยก็อ่อนอับนะว่าเย็นเย็นเย็นระเย็นเย็นเย็นระยะ รงไรไรสีกษัตรา ก็คลาไกลเข้าสู่พงไพรอนา ดอน ขอบพระคุณพระอาจารย์แจ้ด้วยนะคะ
พระเดชพระคุณท่านน้ำตางามมากเลยเป็นพระผู้ทรงเมตตา
ขอบพระคุณค่ะ
ญาติโยมสาธุชนแถวนี้รักและเคารพพระคุณท่านมาก
ค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องก๊อฟโฟเอสในบทเพลงสี่กษัตริย์เดินดง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ขอเพลงไอ้นี่ได้ไหมล่ะ
เป็นอะไรคะ
แม่ๆเข กระซิบข้างหลังบอกอะไรนะที่อะไรทิ้งไว้ที่ปลายฟ้าไป
โอ้โหได้เลย นักดนตรีคะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตดูเนื้อด้วยนะคะ
ดูเลยจะเปิดตั๊กกะตืน ภาษาเหนือจังเลย
ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะ
คนเสียงดี
รู้สึกตื่นเต้นจังเลย
เอาเถอะเอาเถอะ
สองคนหนึ่งคำสัญญาเคยบอกน้องว่า
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องก๊อฟ
สิพา
4S ครับ
น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตาให้อยู่บน ดิน น้ำตาก็หล่นฝนก็ริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยบ่เท่า นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่โสด แยกระหว่างทางกับน้องสาว ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนโค ไปโลดเวลาบ่ต้อง ห่วง ไปอย่างควรกับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไว้สมีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เกียบ่ขมบ่จมยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่เจ้าอยากเริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา เจ้าย มาส่งเจ้าไว้จังนี้ละ ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขละอย่าง ยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้ายา มาส่งเจ้าได้แต่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนา สมหวังที่ปลายฟ้า
มิตรชานเมืองบรรเลงรับรองฟังเพราะสนอใจก๊อฟโฟเอสนำพาให้สุขใจณวัดน้อมประชาสรรค์ ยังไม่ครบ3 รอบ
ได้ค่ะ
พระอาจารย์แจ้บอกไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ
อย่าไปเข้าเรื่องมันเยอะกฐินนะฟังเดี๋ยวง่วง
ใช่ต้องสนุกใช่ไหมคะ
พิธีเสร็จแล้วตอนนี้กำลังเวียนเทียนเฉลิมฉลองเขาหน่อย
ค่ะ
ไอเนี่ยเขาทาแป้งรอมาหลายวันแล้วนะ
แม่ทาแป้งอะไรคะแป้งธรรมดาหรือแป้งเย็น อากาศร้อนแบบนี้ทาแป้งอะไรดี
แป้งอะไรตัง
นี่ข้างหลังบอกแป้งตางู แสดงว่าใช้บ่อยใช่ไหมคะ
เอาเพลงอะไรต่อดีไหมเดี๋ยวรำวงกันตอนท้ายดีไหมตอนส่งเขาเอาเพลงเพราะๆอะไรก็ได้ถูกใจว่าไปเลยลูก
ได้ค่ะ ได้หมดเลย ได้เลยค่ะ อยากฟังเพลงอะไรดีคะ
ขอได้เลยนะครับ
เอาเป็นผลงานเพลงหนูดีกว่า
ขอได้นะครับตามเพลงอะไร หลงทางรักเดี๋ยวก๊อฟเอาก่อนลูกเดี๋ยวอาจารย์ร้อง
เดี๋ยวหลงทางรักเป็นของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวหนูร้องเพลงอะไรดีกว่า
อะไร
ฉันรักชันทราได้ไหมคะ
เอาเลย
ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชาลา
ปรบมือและให้กำลังใจครับก๊อฟโฟเอสครับ
เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล
ศิลปินดีจากค่ายโฟเอส วันนี้มาร่วมบุญกับพระอาจารย์แจ้
ฉันมองตามรถแล่นสบตา
วัดน้อมประชาสรรค์
พูดรถดังมา มันบาดใจ ต้องพาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่คง มา บ่งบอกเวลา รถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้มนมองเธอน้ำตาน้องรอสักพัก คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเซ็น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา เธอหญิงน้ำตา บนหลังภาพเธอ ฉันนั่งก้มหน้าที่มา หิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถ ฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ
ช่วยเชียร์ ลูกๆหลานๆไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง มีงานบวชลูกบวชหลานจะบวชนาคหมู่ชูนาคใหม่ จะทำขวัญผ้าป่าทำขวัญกฐิน อยากได้ยินเสียงพวกเราทั้งสองพี่น้อง ธีรเดชสาเพชรน้องก๊อฟโฟเอส ศิลปินจากเมืองกำแพงเพชรห้วยไผ่
ฉันนั่งก้มหน้าที่ไม้หิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรถฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ
ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่หลั่งไหลมา อยากพบปะท่านครูบาตอเกจิคณาจารย์ชื่อดังแห่งนครราชสีมาก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ หลงทางรักกับครูบามหาตอ
ค่ะ
ท่านขอมา
ท่านครูบาขอมาค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้แบงค์พันหลั่งไหลมาหลงทางรักกับผมบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
พูดขนาดนี้ได้แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวโคราชบ้างแล้ว หลงทางกลับบ้านได้แต่หลงวัดน้อมกลับไม่ได้เลย เอาหลงทางรัก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ พบเจอพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำทุกปีไป ในพิธีทำขวัญกฐิน หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้ แน่นอน ที่หลงทางรักกลับยากนักเชียวนะบังอ่อนหัวใจของพี่นี้จรหลงแรมรอนหนทางรัก หลงทางยังกลับบ้านได้ จะดึกดื่นแค่ไหน ยังกลับได้ เสมอ หลงรักยอมใจ จะกลับได้ นั้นไม่เจอหลงสนิทคิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรม ของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญ ไม่พอแล้วหนอคนดี จึงไม่มีทางที่กลับใจได้เลย หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้ น้องเอ๋ย จะหลงอย่างนี้สักอีกกี่ปีไม่รู้เลย ที่หลงรักตามเธอ หลงจังเลยหนทางรักเธอ หลงทางยังกลับวัดได้ยังกลับบ้านได้
ค่ะกลับบ้านได้ค่ะ
แต่ถ้าหลงวัดน้อมเมื่อไหร่
ทำไมคะ
ระวังหลงมาแล้วได้ทำบุญ
อ๋อ
ทำบุญแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์
อ๋อ
นิพพานเป็นที่หวัง
ค่ะ
เราทุกท่านก็หวังแต่นิพพานเวียนเทียนเสร็จแล้วอย่าเพิ่งลุกนะครับ
เข้าแล้วค่ะรับรางวัลค่ะ
กรรม ของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญไม่พอแล้วหนอคนดี จึงไม่มี ทางที่กลับใจได้เลย หลงทาง ยังกลับบ้านได้ หลง